ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมโดยเป็นรายการ DabinGamer นะผมวันนี้เราก็จะมา ทำอะไรดีวะ มารีวิวด้วยกันรีวิวของเล่นจากขนมแคมปัสนะ สมัยเด็กโคตรชอบกินเลยอ่ะแม่สวัสดีท่านผู้ชมแป๊บนึง
สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ
อ่ะก็ครับผมก็ จริงๆผมใช้โทรศัพท์แม่ผมในการอัดนะตอนนี้ไม่มีโทรศัพท์ใช้ในการอัดก็เลยใช้โทรศัพท์ตัวเอง โทรศัพท์เก่าแล้วนะครับผมเป็นปุ่มกดอยู่เลยอันนี้ครับขนมอันนี้คือของเล่นของมันนะ เป็นอะไรอะ เคมปัสมาเรเดอร์วิชาร์จการ์ดพลัง นะครับเราจะมาแกะ แป๊บนึง เนี่ยเราได้ตัวอะไรไม่รู้ เนี่ย Wish White Wish Yes Attack 8,910 แล้วก็ Defense คือป้องกันใช่ไหม Defense เอ้ยเหมือนซอมบี้ Defense เลยแล้วก็ Defense 9,450 เลเวลโอ้โห ระดับ5ดาวเลยไก่ย่าง5ดาวกันเลยทีเดียวเนี่ย นี่คือรูปร่างผมไม่รู้จักเลยผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เป็นมาเรเดอร์อะไรวะ มาเรเดอร์จากเรื่องอะไร วิชาร์หรือวิศาสตร์ไม่รู้น่าจะวิศาสตร์ เนี่ยการ์ด เย่ เย่ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรทำก็เลยผมจะตั้งชื่อช่วงใหม่พอดีเลยจะตั้งชื่อว่า รีวิว ขนมหรือของเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ น่าไหมนะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่ออย่างนั้นแหละ เดี๋ยวจะตั้ง playlist ใหม่ ขอแค่ขนมกินก่อนนะ คนหิวห้ามดูเดี๋ยวใส่ <laughs> ไปในชื่อคลิปด้วยคนหิวห้ามดู น่ากินกิน งงนะก็ ขอจบคลิปการรีวิวขนมของเล่นไว้เพียงเท่านี้นะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าติดใจก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะผมก็ขอลากันไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย